สวนทุเรียนเนื้อที่ 2 ไร่ เอกสารโฉนดนะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมให้ผลผลิต ขายยกแปลง 2.6 ล้านบาทนะครับ พร้อมโอน ทุเรียนหมอนทอง 50 ต้น อายุ 3-4 ปีนะครับ ทรงสวย ต้นสมบูรณ์ดีนะครับ บ่อน้ำ1บ่อ ติดถนนสาธารณะ 2 ด้านครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับท่านผู้ชมครับ ห่างจากถนนซากกระโดนแหลมแม่พิมพ์เพียง 1 กิโลนะครับ พิกัดตำบลซากกระโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อยู่ในชุมชนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพิกัดตำบลซากกระโดนครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงครับท่านผู้ชม น้ำไฟพร้อมนะครับ 2 ไร่ 2.6 ล้านต่อรองราคาได้นะครับ ตรงข้ามเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นบ้านหรือเป็น ที่พักอาศัยโรงงานหรืออะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไปชมสถานที่จริงได้ครับ นี่ครับ ต้นสวยครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม